ว้าย มา มา พี่น้อง พี่น้อง เมื่อย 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 ไปแวะบ้านหมู่มา ไปเยี่ยมบ้านหมู่มาแถวทางศรีสะเกษจ้ะ ยางชุมน้อย ยางชุมน้อย ดงเห็ด ก็เลยเพิ่นกำลังแกงเห็ดหม้อบักใหญ่หนึ่ง เพิ่นได้มาบักหลายหนึ่ง แม่ก้อยเพิ่นก็เลยแบ่งให้แม่ก้อยถ้วยหนึ่งจ้ะนี่ หอม หอม ฮ้อนบ่ ฮ้อนบ่ เนี่ยยังออกจากหม้อใหม่ๆ เด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย ดีใจ ดีใจ เห็นบ่ เห็นบ่ ไปเยี่ยมบ้านหมู่ เพิ่นมีแนวกินเพิ่นก็แบ่งให้กินจังซี่ล่ะ นี่ แม่ก้อยไป แม่ก้อยเห็นเพิ่นว่าเพิ่นไปหาเห็ดได้หลายไง แม่ก้อยก็เลยไปเยี่ยมเพิ่น โอ้ ดีเพิ่นกำลังแกง ตักให้แม่ก้อย พู้นล่ะ แถมแจ่วนำจ้า แจ่วพริกสด เพราะว่าเอาไปจ้ำแน่ว่าซั่น กินกับข้าวเหนียวนั่นจ้ำแซ่บแล้วว่า ตักไอ้ซดเห็ดแล้วก็จ้ำปลาแดกพริกสดเข้าไปแซ่บว่าซั่นแล้วว่า ก็เลยโอเค โอเค จัดมา จัดมาว่าซั่น เฮ้ย เมื่อย ว่าแต่มาฮอด ว่าแต่มาฮอด อยากกินฮ้อนๆ อยากกินฮ้อนๆ มา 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 แล้วว่ามัน เห็ดมันหลายๆ แนว เราก็เลยแกงรวมๆ รวมๆ กันว่าซั่น มันหลายแนวเห็ด แต่ว่าบ่เป็นอันตราย เพราะว่าเราหาเห็ดเป็นอาชีพอยู่แล้ว เราฮู้ว่าเห็ดอันใดมันเบื่อบ่เบื่อ ก็โอเคอะ เชื่อใจ เชื่อใจ <laughs> มา มาพี่น้องมาอะ จักเห็ดหยังเด้อนี่จ้ะ แต่ว่าแม่ก้อยมักเห็นอันน่ะ เห็ดเผิ้งเนาะ เห็ดเผิ้งกับเห็ดปวกเนาะ แต่ว่าบ่เป็นหยัง อันนี้ก็แซ่บคือเก่า บ่แม่นมีเห็ดถ่านนำบ่นี่ ดำๆ นี่เนาะ เห็ดถ่านแม่นบ่จ้านี่ แซ่บๆ แม่ก้อยบ่กินกับข้าวเด้อ ขอกินเล่น ขอกินเล่นๆ กินถ้วยนี่ก็อิ่มล่ะ ดอกตะปุตะปิ ตะปุตะปิ ไปตะฮักตะฮักนี่ แจ่วอีหยังอะ จะมาตำแซ่บแท้ แบบพริกแล้วขั่วหมกใหม่ๆ คือหอมหอม เดี๋ยวเหลือนี่สิเอาไปจ้ำข้าวเหนียวเนาะ กินกับนึ่งปลาก็แซ่บด้วยนี่ ทอดเนื้อก็แซ่บ มา มา มาพี่น้อง โอ้ย ฮ้อน ฮ้อน โอ้ย สมใจอยาก โอ้ย ดีเนาะ ไปเยี่ยมบ้านหมู่ก็ได้แนวมากิน เย้ เดี๋ยวกินแล้ว เดี๋ยวกินแล้วตอบ เบิ่งงานเจ้าของแล้ว จักหน่อยพุ้นล่ะเด้อ จั่งสิเอาไปเยี่ยมหมู่อีกเทื่อนึง โอเค โอเค ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า ที่เอาแนวแซ่บๆ มาให้แม่ก้อยกิน ขอบคุณหลายๆ มีความสุขความเจริญก้าวหน้า คิดหวังสิ่งใดสมปรารถนาเด้อจ้า รอให้กิน <laughs> เอาเท่านี้แหละจ้า ชวนหมู่กินข้าวล่ะ ขอให้หมู่กินข้าวแซ่บๆ เด้อ มีหยังก็แบ่งปันกัน เดี๋ยวคลิปหน้าจั่งว่ากันใหม่เนาะจ้านะ คลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อน กินแซ่บๆ กันเด้อจ้า บ๊ายบายทุกคน เฮ้ย กินแซ่บต่อกันเด้อจ้า โอ้ย